สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวสมิตานัน ศรีโหมด เอาล่ะ คนสมาชิกคนต่อไปได้เลยค่ะ เปลี่ยนหน้าค่ะ เปลี่ยนหน้า
สวัสดีครับ ผมนายจิรัฏฐ์ จิระศิริโชตินะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพุฒิพงศ์ ชาวหน้าไม้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุจินันท์ จันทร์รอดนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยณรงค์ จันทร์บ้านโซ้งนะครับ
สวัสดีค่ะ เรานางสาวณิชานันท์ ชุมชอบนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรชัย ถิ่นวงท้วมนะครับ
หน้าแรกค่ะ หน้าแรก ตัดกลับมาเลย รู้จักสมาชิกทุกคนแล้ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ พวกเราคือเด็กสายเทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ โครงการของพวกเราก็คือ โครงการสื่อสนุกปลูกฝังจิตอาสาค่ะ กิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ เรามาเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนน้องๆ หนูๆ เด็กๆ ค่ะ เพื่อที่อ่าเป็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีมัลติมีเดียที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ทำให้เราไม่สามารถออกไปจัดกิจกรรมนอกสถานที่ได้ แต่ว่านั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เพราะว่าการทำความดี การทำจิตอาสาไม่ได้ทำได้แค่การต้องออกไปข้างนอกเพียงอย่างเดียว เราสามารถร่วมแรงร่วมใจทำผ่านออนไลน์ได้ด้วยค่ะ เป็นการส่งแรงใจไป support น้องๆค่ะ ช่วยเหลือแบบปลอดภัยกันทุกฝ่ายค่ะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆด้วย โครงการสื่อสนุกปลูกฝังจิตอาสาของพวกเรา อืม ได้มีการทำสมุดวาดรูประบายสีให้กับเด็กๆ แล้วก็มีการทำการ์ตูนสั้นค่ะ เป็นสื่อการเรียนการสอนที่สื่อเกี่ยวกับข้อคิดของจิตอาสาค่ะ มาเริ่มที่การวาดรูปสมุดระบายสีให้กับน้องๆก่อนเลยค่ะ พวกเราส่งไปในชื่อหัวข้อว่า รวมใจรักห่วงใยน้องๆค่ะ
อันดับแรกเลย มีการแบ่งให้สมาชิกทุกคนในกลุ่ม ช่วยกันวาดรูปอะไรก็ได้ที่เราชอบ และคิดว่าเด็กๆจะชอบด้วย ใช้เวลาดำเนินงานตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ และรวบรวมรูปภาพทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นั้น เราก็จะนำรูปภาพของทุกคนไปส่งในเว็บไซต์จิตอาสาออนไลน์ เพื่อให้มูลนิธินำไปทำเป็นหนังสือวาดภาพระบายสีของเด็กๆค่ะ
อย่างรูปของเราที่วาดออกมาก็คือรูปพัมปี้หรือพัมกินค่ะ เป็นรูปตัวละครที่เราออกแบบเองค่ะ อยู่ในธีมฮาโลวีน คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบค่ะ แถมเราเป็นเด็กสายเทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ การวาดการ์ตูนคือเรื่องที่เรารักอยู่แล้วค่ะ <laughs> ดังนั้นนะนะ การวาดการ์ตูนก็คือสิ่งที่เราไล่ตาม เป็นความฝันที่เราไล่ตามและพยายามที่จะทำมันให้สำเร็จค่ะ ดังนั้นภาพวาดและการ์ตูนที่เราวาดออกมา มันจะมาออกมาจากใจค่ะ แล้วภาพที่เราวาดออกมานี้ก็จะขอมอบให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆค่ะ ที่น้องๆผู้ที่มีความฝัน อืม พี่ก็อยากจะส่งกำลังใจให้น้องๆ แล้วก็อ่าเป็นกำลังใจให้น้องๆ ไล่ตามความฝันต่อไป อืม เราต้องสู้ๆนะ พยายามเข้า อืม พี่ช่วยอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่ว่าพี่ก็วาดรูปเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ อืม
สิ่งที่อยากจะบอกกับน้องๆก็คือ อยากให้น้องๆเนี่ยหาตัวเองให้เจอ หาว่าตัวเองชอบอะไร ถนัดอะไร อยากเป็นอะไรในอนาคต แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองไปให้ถึงฝันค่ะ พวกพี่เนี่ยคอยดูแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พวกน้องอยู่นะคะ
สามนะครับ มาอนุรักษ์ธรรมชาติกันเถอะ เป็นภาพที่คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบนะครับ แล้วก็อยากให้เด็กๆรักธรรมชาติ อนุรักษ์ทะเลเพื่อคุณปูและอนุรักษ์ป่าเพื่อคุณลิงนะครับ และที่สำคัญช่วงนี้น้องๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
แล้วก็ตัวละครที่ผมได้วาดนะครับ ก็คือ Among Us ครับ ผมคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็ชื่นชอบตัวละครนี้ครับ น้องๆทุกคนนะครับ สามารถที่จะวาดหรือว่าตกแต่งตัวละครนี้ได้ตามที่น้องๆต้องการได้เลยครับ
ภาพที่วาดคือให้ใจน้องๆ เป็นภาพที่เด็กสาวส่งยิ้มให้ อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆ พร้อมส่งใจให้เสมอ หวังว่าภาพวาดที่พี่ให้จะทำให้น้องๆมีกำลังใจ แล้วก็รับใจที่พี่ให้วาดให้ด้วยนะคะ
ก็ผลงานที่ผมได้ทำก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวการ์ตูน เกี่ยวกับการใช้ไฟจราจร นั่นเองล่ะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าก็คือการใช้ไฟการดูสีไฟจราจรให้ถูกต้องเป็นอะไรที่เราควรรู้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ ว่าเกี่ยวกับความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามารยาทในการขับขี่ด้วย อาจจะช่วยให้น้องๆได้เข้าใจถึงมารยาทในการขับขี่แล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะครับ
วันนี้นะครับว่าผมคิวผมชนะคิวสุดท้าย เซตผมนะครับที่ผมอยากวาดรูปให้น้องๆนะครับนั่นก็คือผมอยากให้กำลังใจน้องๆนะครับที่ไม่สามารถออกไปเล่นกับเพื่อนได้ในตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันยุคในสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ค่อยโอเคในการออกไปเล่นข้างนอก ผมเลยอยากให้น้องๆนะครับ ได้ระบายสีคลายเครียดนะครับ
นี่คือความรู้สึกทั้งหมดของพี่ๆทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็พูดกันครบทุกคนแล้ว ไปที่กิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมที่เราทำกันเป็นลำดับต่อไปก็คือ การทำการ์ตูนสั้นสื่อปลูกฝังจิตอาสาค่ะ <laughs> เป็นการมอบสื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนเทศบาลสี่ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มทำการ์ตูนสั้นเลย เราต้องคิด storyboard ก่อนค่ะ ซึ่งต้องมีการติดต่อพูดคุยปรึกษากับคุณครูผู้สอนก่อนว่าต้องการข้อมูลอะไร ในการใช้สอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็นำมาสรุปใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป ที่สำคัญแอบแฝงความเป็นจิตอาสาลงไปด้วยนะ ขั้นตอนการทำการ์ตูนสั้น อยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม ก็จะมีการแบ่งงานตามความถนัดของแต่ละคน ให้คนหนึ่งไปออกแบบตัวละคร อีกสองคนวาดของประกอบภายในฉาก มีการวาดพื้นหลัง มีการให้คนพากย์เสียงตัวละคร และแน่นอน การทำแอนิเมชันก็จะต้องมีการขยับค่ะ มันสนุกมากๆเลยนะ <laughs> ส่วนในวันที่ เก้า มีนาคมนั้น ทำการตัดต่อค่ะ เท่านี้การ์ตูนสั้นของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย วันที่ สิบ มีนาคม ส่งการ์ตูนสั้นให้กับคุณครูของโรงเรียนเทศบาลสี่นครปฐมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปวันถัดไป ไหนๆก็ทำการ์ตูนสั้นเสร็จแล้ว แถมส่งให้คุณครูดูแล้วด้วย ไปดูให้ชื่นใจกันดีกว่าค่ะ เพียงแค่กดเข้าไปในร้านสติกเกอร์ของ ไลน์
สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่รายการข่าวภาคเช้าครับ วันนี้ผมบีมผู้ประกาศข่าวนะครับ แนะนำตัวเสร็จแล้วอย่ารอกันช้ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ประเทศไทยของเราอากาศร้อนมากอยู่แล้ว เอ๊ะทำไมถึงอากาศร้อนขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะจังเนี่ย เฮ้อ งั้นเราลองไปคุยกับคุณหยดน้ำที่กำลังออกไปทำข่าวกันดีกว่าครับ ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮัลโหลคุณหยดน้ำครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมคะคุณบีม
เอ่อ นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่กันครับเนี่ย
กำลังเก็บขยะอยู่ค่ะ น้ำทนไม่ได้ที่เห็นขยะตกเต็มพื้นแบบนี้ ทุกๆคนคะ วันนี้น้ำจะมาพูดเรื่องหัวข้อสภาวะโลกร้อนค่ะ โลกได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ไม่ว่าอุณหภูมิของโลกจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ก็ขึ้นอยู่กับการได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ทั้งสิ้น ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการรับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็มีหลายประการด้วยกันนะคะ ปัจจัยทางธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น การระเบิดของภูเขาไฟ เอ๊ะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ การระเบิดของภูเขาไฟ จะพ่นแก๊สและเถ้าถ่านขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แก๊สและเถ้าถ่านเนี่ยจะป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ที่ลอดผ่านมายังพื้นโลก ทำให้อุณหภูมิของโลกลดลง แต่ไม่ใช่แค่ปัจจัยทางธรรมชาติที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวนะคะ การกระทำของมนุษย์ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆเช่นเดียวกัน อาทิเช่น ปรากฏการณ์เรือนกระจก ก็คือสภาวะที่โลกร้อนขึ้นเนื่องจากชั้นบรรยากาศมีแก๊สบางชนิดสะสมมากจนเกินไป ทำให้เกิดปรากฏการณ์สภาวะที่ชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยทำตัวเหมือนกระจกห่อหุ้มโลกเอาไว้ ซึ่งในปัจจุบันเรามีแก๊สบางชนิดที่มากเกินไป สั่งสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ ส่งผลให้รังสีความร้อนที่ควรจะแผ่กระจายออกไปนั้นถูกกักเก็บเอาไว้บนโลก และทำให้โลกเนี่ยร้อนขึ้นค่ะ คุณสมบัติเหล่านี้เรียกว่าแก๊สเรือนกระจกค่ะ หากแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมีน้อยจนเกินไป อุณหภูมิของโลกจะหนาวเย็นจนสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่ไม่ได้ แต่ถ้ามากจนเกินไปจะทำให้อุณหภูมิบนโลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น จนเป็นอันตรายต่อสิ่งที่ดำรงชีวิตอยู่ค่ะ
การที่ชั้นโอโซนถูกทำลายจนเกิดรูโหว่ส่งผลทำให้โลกร้อนขึ้นใช่ไหมครับ
รูโหว่ในชั้นโอโซนเนี่ยไม่ได้ส่งผลทำให้โลกร้อนขึ้นนะคะ แต่ทำให้รังสีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เนี่ยลอดผ่านเข้ามาไม่ได้ค่ะ แก๊สเรือนกระจกเนี่ยมีหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ โดยหนึ่งในนั้นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันมีมากเกินไป ส่วนใหญ่มาจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ เช่น โรงงานอุตสาหกรรมที่เผาพืช เพื่อนำไปทำพลังงาน เช่นน้ำมันและเถ้าถ่าน รวมถึงการตัดไม้ทำลายป่าด้วยนะคะ เราต้องลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลง ด้วยวิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือ การร่วมมือกันปลูกป่าปลูกต้นไม้ เพราะต้นไม้เนี่ยจะช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และไม่ใช่แค่ลดอุณหภูมิของโลกเราเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้ธรรมชาติที่เคยสวยงามเนี่ยกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง เป็นการทดแทนต้นไม้ที่เราเคยตัดไป แถมยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดด้วยนะ แต่ก็ไม่ใช่เพียงป่าไม้อย่างเดียว ธรรมชาติสวยๆอย่างเช่นทะเลเนี่ยก็ควรรักษาไว้นะคะ มาช่วยกันรักษาทะเลง่ายๆ ด้วยการทิ้งขยะลงถังกันเถอะค่ะ การกระทำแบบนี้ก็จะช่วยลดปริมาณขยะในทะเลลง แถมยังทำให้จำนวนสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ในทะเลเนี่ยลดลงเช่นเดียวกันนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่น้ำทนเห็นขยะที่ตกอยู่บนพื้นไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะขยะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสภาวะโลกร้อน เพราะเกือบทุกขั้นตอนของการจัดการขยะที่ไม่ถูกต้อง มักจะส่งผลทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกขึ้น ดังนั้นจึงมีการแยกขยะ เพื่อทำให้ขยะบางส่วนที่ใช้ได้ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ส่วนขยะที่เป็นอันตรายเนี่ยก็จะถูกกำจัดอย่างถูกวิธีและปลอดภัย แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ยสภาวะโลกร้อนก็จะกลับมาอีกครั้งนะ น้ำจะท่วมครั้งใหญ่ ปัญหาฝนแล้ง ระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น เพราะน้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลาย ชายหาดที่กำลังถูกกัดเซาะ และปัญหาโรคระบาดที่เกิดจากโลกร้อนทำให้มีการฟักตัวของแมลง อ้ายอย่าเข้ามานะ
ดังนั้น หากพวกเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พวกเราจะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างสงบสุข เพียงแค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผมก็จะช่วยด้วยเช่นกันครับ เอาละไม่ใช่แค่ภาวะโลกร้อนที่ตอนนี้ยังมีสถานการณ์เชื้อไวรัสแพร่ระบาดอย่างโควิด สิบเก้า อยู่อีกด้วย ดังนั้นอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย และรักษาความความสะอาดกันด้วยนะครับ น้องๆทุกคนอ๋อคุณครูจิ๋วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมทำการ์ตูนสั้นกับเพื่อนๆก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ ได้เปิดใจคุยกับเพื่อนๆในกลุ่ม แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบทำ
เราพากย์เสียงเป็นน้ำนะคะ พิธีกรสาวในการ์ตูน สนุกมากๆเลยค่ะที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการ์ตูนที่สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสภาวะโลกร้อนให้กับเด็กๆนะคะ
ภาพประกอบฉากที่ผมวาดนะครับ ผมก็วาดปลา แล้วก็หมึกออคโทปัสและปูนะครับ งานครั้งนี้เป็นงานชิ้นแรกนะครับ ที่ผมได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะสนิทกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วก็ความรู้ที่ได้ทำได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ได้น้องๆดูการทำโครงการเกี่ยวกับจิตอาสาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการทำจิตอาสาให้น้องๆครับ ก็คือมันมีประโยชน์ต่อทุกคนมากๆครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ หรือผู้ใหญ่เราควรที่จะมี จิตอาสาในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ หรือแบ่งปันความรู้อะไรอย่างนี้ครับ
อย่างตัวเราก็เป็นคนที่ขยับภาพการ์ตูน ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ <laughs> ก็มีการแบ่งงานให้กับเพื่อนๆกันไปอ่าแบ่งคนนึงไปรับของในฉาก บางคนไปวาดออกแบบฉาก แล้วก็บางคนก็อ่ามีการพากย์เสียงค่ะ รู้สึก รู้สึกมีความสุขค่ะ happy <laughs> มากๆเลย ก็รู้สึกดีใจที่เฮ้ยเราได้ทำเต็มที่ให้กับน้องๆ แล้วก็ รู้สึกสนุกมากๆด้วยที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆอืมแล้วก็อยากจะ มีคำพูดก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆด้วยเช่นกันว่าเฮ้ยขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันเต็มที่ในการทำงานครั้งนี้อืมคนที่ช่วยรับฉากคนที่ทำทุกอย่างอู้ สุดยอดค่ะ ความรู้สึกที่อยากบอกกับน้องๆก็ พี่ก็อยากบอกว่าพี่พี่ก็พวกพี่ก็ทำกันเต็มที่นะอ่าหวังว่าน้องๆจะชอบแล้วก็สนุกมีความแบบได้รับความบันเทิงจากการ์ตูนที่พวกพี่ทำขึ้น แล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เข้าใจถึงสื่อ การปลูกฝังในเรื่องของจิตอาสามากขึ้น
วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูได้นำการ์ตูนสั้นไปใช้ประกอบการสอนให้กับเด็กนักเรียนค่ะ
สวัสดีจ้านักเรียน อ่า นักเรียนยังอยู่กับครูไหมเนี่ย อ่าสี่หมื่นคนแล้วตอนนี้นะคะ นักเรียนเฮ้ยมัน วันนี้นะคะ นักเรียนอ่าสวัสดีนักเรียนนะคะโห ภูริพัฒน์นะคะ แล้วก็อีกอีกสองสามพันคนที่ครูอ่านชื่อได้ไม่หมด วันนี้ครูแบบแต่งหน้าไม่ทันเลยลูก มันเป็นความสวยแบบดั้งเดิมนะคะ นักเรียน มีสุภาวดีแรมจิตมงคลนะคะเอ็นชื่อคุณคุณนะลูกนะ โอเคมา วันนี้นะคะวิดีโอเนี้ยครูดูแล้ว เออ แอนิเมชันเนี้ยครูดูแล้วลูก สนุกอะ่ะ เออ แบบเข้าใจง่ายนะคะ อ่า มาแล้วนักเรียนมาแล้ว อ่า โอเค เราจะเริ่มเข้าสู่การ์ตูนแอนิเมชันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะหยุดเป็นพักๆเพื่ออธิบายเพิ่มเติมในเนื้อหานักเรียนนะ ดูซิว่าคนนี้เขาคือใคร ใช่กันชัยหรือเปล่านะคะ
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ประเทศไทยของเราอากาศร้อนมากอยู่แล้ว เอ๊ะทำไมถึงอากาศร้อนขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะจังเนี่ย
นั่นน่ะสิ ทำไมอากาศถึงร้อนมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะจังนักเรียนคิดตามครูด้วย ใครรู้ลูกพิมพ์มาเลยนะคะ ว่าทำไมอากาศและโลกเราเอ๊ะทุกวันนี้มันถึงได้ร้อนมากขึ้นนะคะอ่านซิว่าคุณหยดน้ำเขาทำอะไร
อยู่ค่ะ น้ำทนไม่ได้ที่เห็นขยะตกเต็มพื้นแบบนี้
ระเบิดกันขนาดนี้เลยคะนักเรียนใช่ไหม
เอ๊ะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ การระเบิดการเรือนกระจก ก็คือสภาวะที่โลกร้อน
รู้จักไหมปรากฏการณ์เรือนกระจกจำได้ไหมคะใครจำได้บ้างปรากฏการณ์เรือนกระจกอ่าครูได้สอนไปแล้วใช่ไหมอ่าขอย้ายสภาพหน้าตัวเองอ่ะ อ่า
ไปฟังคอมเมนต์ของคุณครูกันดีกว่า
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์นะคะ เพิ่งสอนเสร็จเลยนะคะเมื่อกี้นะคะหัวจะฟูๆหน่อยนะคะก็จะบอกว่าคลิปเมื่อกี้นะคะที่ได้นำมาสอนนะคะโดยสอนกับนักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง นะคะแล้วก็ได้สอนผ่าน Facebook นะคะโดยใช้โปรแกรม โอ บี เอส เข้ามาช่วยด้วยนะคะเด็กๆเขาก็จะมีการเข้ามาคอมเมนต์ถ้าเกิดเขาจะโต้ตอบก็จะคอมเมนต์ใต้ Facebook นะคะแล้วก็ส่วนตัวคลิปที่ได้นำมาสอนนะคะก็คลิปเนี่ยน่าสนใจมากค่ะสนุกดูแล้วมันไม่น่าเบื่อเลยนะคะแล้วก็ทั้ง ภาพทั้งเสียงนะคะคือชัดเจนดีหมดภาพก็สวยเสียงก็ชัดเจนแล้วก็มีการดำเนินเรื่องที่น่าสนใจนะคะมีตัวการ์ตูนมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ ส่วนเรื่องของเนื้อหารายวิชาที่อยู่ในคลิปนะคะ เป็น ต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยค่ะครบถ้วนเกือบทั้งหมดเลยนะคะคือสามารถดึงเนื้อหาเข้ามาอยู่ในคลิปได้เกือบหมดเลยนะคะแล้วก็ หลังจากสอนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มีการถามนักเรียนว่าเออชอบชอบคลิปแบบนี้ไหมนักเรียนก็ ทุกคนเลยค่ะบอกว่าชอบอยากให้มีคลิปอย่างเงี้ยช่วยในการสอนอยากอยากอยากให้ครูหาคลิปอย่างเงี้ยมาสอนเขาอีกถ้าโอกาสหน้าที่เขาจะได้เรียนในถ้าเทอมหน้าหรือว่าปีการศึกษาหน้าเนี่ยเขายังได้เรียนออนไลน์อยู่เขาบอกว่าอยากให้ครูหาคลิปอย่างเงี้ยเอามาสอนเพราะว่าเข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 ้าใจง่ายมันเป็นการ์ตูนเขาไม่เบื่อเขาไม่ง่วงเขาอยากดูเขาอยากฟังอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า คะแนนถ้าเกิดว่าครูจะให้ในส่วนคลิปนี้นะคะถ้าเกิดเต็มสิบครูก็ให้สิบคะแนนเลยนะคะถือว่าทำออกมาได้ดีมากจริงๆค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็คือผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เราเพิ่งเคยทำแล้วเราก็สนุกกับการทำงานมากครับ ความรู้สึกที่ได้ทำโครงการนี้ก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่จริงๆครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อน แล้วเราได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้ช่วยกันทำงาน ได้แบ่งปันความรู้ แบ่งปันเทคนิคใหม่ๆ อะไรกันและกันอย่างนี้ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากครับ
ความรู้สึกหลังจากทำโครงการจิตอาสา ก็ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ ก็เปิดใจพูดคุยกันมากขึ้น เพราะส่วนตัวเป็นคนที่ทำงานกลุ่มร่วมกับคนอื่นยากมากอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องเปิดใจรับความคิดรับความรู้สึกของเพื่อนๆ ต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่งานของเรา เป็นงานกลุ่มของเพื่อนๆ เราอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวของเรามาปนกับงานของเรา นี่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งตอนทำงานกลุ่มหลังทำจิตอาสา แต่ก็รู้สึกดีมากๆ เพราะว่าการทำงานจิตอาสางานกลุ่มก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือการเปิดใจ การเข้าใจ การเข้าร่วมสังคม การให้ความร่วมมือแค่นี้ก็เป็นจิตอาสาอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำจิตอาสาในครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่าจิตอาสาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่จะสามารถทำให้มันสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว ทุกคนจะต้องร่วมมือกันครับ เพื่อให้มันสำเร็จได้ แล้วก็ที่อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ น้องๆคนไหนที่มีความฝันหรือว่าสิ่งที่อยากทำในอนาคต อยากให้น้องๆพยายามกับมันครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้ สู้ๆนะครับ
สิ่งที่ได้รับหลังจากทำโครงการนี้ก็คือ ได้รู้ถึงขั้นตอนการทำโครงการจิตอาสาค่ะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง เขียนโครงการยังไงบ้าง แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆค่ะ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความรู้ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้จากการทำจิตอาสาในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตนให้มีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้น และช่วยพัฒนาน้องๆนะครับ ให้มีจิตอาสาเหมือนกัน แล้วก็จะได้ร่วมกิจกรรมที่สนุกสนานนะครับ แล้วก็พัฒนาจิตช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมนะครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่ได้จากการทำโครงการจิตอาสานะคะ ก็ทำให้เราได้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆมากขึ้นอ่าแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ <laughs> อ่าถ้าถ้าถ้าจะให้พูดก็
คือการที่เราได้รับความสุขจากการตั้งใจทำสิ่งสิ่งหนึ่ง จนสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วได้มอบส่งต่อให้ผู้อื่นค่ะ ดังนั้นการที่ได้ทำโครงการนี้ก็ทำให้มีความสุขมากจริงๆค่ะ
เอาเป็นว่าขอบคุณนะคะท่านอาจารย์และก็เพื่อนๆทุกคนที่ร่วมทีมเลย แล้วก็คนที่ดูคลิปนี้ด้วย <laughs> แล้วก็ พี่ส่งใจให้น้องๆนะ โอเค <laughs> วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ